ยินดีต้อนรับกลับสู่ Thai Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ซีดานยอดนิยมของประเทศไทย นั่นคือ Honda City ใหม่หมดจด Honda City ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในด้านความประหยัดน้ำมัน ความสะดวกสบายและดีไซน์โฉบเฉี่ยวยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของทั้งผู้ซื้อรถใหม่และผู้ขับมือเก่า Honda City รุ่นล่าสุดมาพร้อมรูปลักษณ์ที่สดใหม่และหรูหรา ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวและกันชนหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมอบรูปลักษณ์ที่หรูหราสปอร์ตแต่ไม่มากเกินไปเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารกว้างขวางอย่างน่าประหลาดใจ เบาะนั่งบุนุ่มสบายรองรับการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดทันสมัยเรียบง่ายพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หนึ่งในจุดเด่นของ Honda City ใหม่คือสมรรถนะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 122 แรงม้าการขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองฉับไว พร้อมอัตราเร่งที่น่าประทับใจและห้องโดยสารที่เงียบสนิท คุณจะสัมผัสได้ถึงความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขับขี่ในโหมด Eco สำหรับผู้ที่ต้องการตัวเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น เรามีรุ่น E HEV Hybrid รุ่นนี้ผสานเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า มอบความประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นและการปล่อยมลพิษที่ต่ำลง เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกสำหรับ Honda City ใหม่มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ซึ่งประกอบด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบเบรกป้องกันการชน Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และอื่นๆ อีกมากมายด้วยคะแนนความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจากอาเซียน NCAP คุณจึงสามารถขับขี่ได้อย่างอุ่นใจ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานจริงกันบ้าง พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถจุได้ถึง 506 ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางถุงช้อปปิ้งหรืออุปกรณ์สำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายช่องทั่วห้องโดยสาร พร้อมด้วยช่องแอร์ด้านหลังและพอร์ตชาร์จ USB สำหรับผู้โดยสาร ระบบอินโฟเทนเมนต์มีหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วพร้อมระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายคุณภาพเสียงอยู่ในระดับที่ดีเมื่อเทียบกับรถเก๋งในระดับราคานี้ และการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ราบรื่นไร้ที่ติ นอกจากนี้ยังมีกล้องมองหลังแบบปรับมุมมองได้หลายทิศทาง ช่วยให้การจอดรถในที่แคบเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งมาเป็นอย่างดีเพื่อรับมือกับสภาพถนนในเมืองที่ขรุขระ พร้อมมอบความสะดวกสบายในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนทางด่วนหรือขับขี่บนเส้นทางจราจรในกรุงเทพมหานคร Honda City ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง Honda City มีให้เลือกหลายรุ่นราคาที่คาดการไว้ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ 629,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงถึง 849,000 บาทสำหรับรุ่นไฮบริด RS ถือว่ามีราคาที่สามารถแข่งขันได้เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติ คุณภาพการประกอบและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ อัตราการประหยัดน้ำมันเป็นหนึ่งในจุดขายที่โดดเด่นที่สุด รุ่นเบนซินให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 23.8 กิโลเมตร ลิตรในขณะที่รุ่นไฮบริดให้อัตราสิ้นเปลืองที่น่าประทับใจถึง 27.8 กิโลเมตร ลิตรจึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการขับขี่ทางไกล หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่มีสไตล์ ประหยัดและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์มากมาย Honda City คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดคุ้มค่าคุ้มราคาโดดเด่นด้วยชื่อเสียงอันแข็งแกร่งของ Honda ในด้านความน่าเชื่อถือและบริการหลังการขายในประเทศไทย แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Honda City ใหม่ คุณจะเลือกรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบหรือไฮบริด บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตาม Thai Auto Review และกดกระดิ่งเพื่ออ่านรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆในประเทศไทยเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า